ชุมชนของฉัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับ และแผนการเรียนแรกนี้คือเรื่องชุมชนของฉันครับ ซึ่งพูดคุยกันเรื่องลักษณะทางกายภาพของชุมชนครับ แล้วน้องๆจำได้ไหมครับว่า ลักษณะทางกายภาพประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้กันเลยครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนอื่นน้องๆเคยได้ยินคำว่าลักษณะทางกายภาพของชุมชนบ้างหรือเปล่าครับ ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะครับว่าลักษณะทางกายภาพน่าจะหมายถึงอะไร เข้าใจถูกกันหรือเปล่าครับน้องๆมาดูความหมายที่แท้จริงกันครับ ลักษณะทางกายภาพหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราและเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้แก่ภูเขา แม่น้ำ ทะเล ป่าไม้ ที่ราบลุ่ม ที่ราบสูง ดิน หิน ทราย แร่ต่างๆ แหล่งน้ำ หรือสภาพอากาศโดยทั่วไป โดยลักษณะทางกายภาพจะประกอบไปด้วย 3 สิ่งด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ ลักษณะภูมิประเทศหมายถึง ลักษณะสูงต่ำของพื้นที่ในแต่ละภูมิภาคหรือแต่ละท้องถิ่นซึ่งแตกต่างกัน เช่นภาคเหนือก็จะมีพื้นที่เป็นที่สูง มีทิวเขาและที่ราบหุบเขาในแนวเหนือใต้ อีกทั้งยังมีแม่น้ำสายสำคัญคือแม่น้ำปิง วัง ยม และน่าน ภาคกลางก็จะเป็นที่ราบลุ่มเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่ มีแม่น้ำสายสำคัญคือแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำท่าจีน ภาคตะวันตกมีทิวเขาและที่ราบหุบเขาแคบๆ แม่น้ำสายสำคัญได้แก่แม่น้ำแควใหญ่ แม่น้ำแควน้อย และแม่น้ำแม่กลอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลักษณะคล้ายที่ราบสูง แม่น้ำสายสำคัญได้แก่ แม่น้ำชี แม่น้ำมูลครับ ภาคตะวันออกเป็นลักษณะที่ราบดอนลาด มีแม่น้ำสายสำคัญสั้นๆ ไหลลงอ่าวไทย มีที่ราบชายฝั่งและเกาะอยู่เป็นจำนวนมาก สุดท้ายภาคใต้มีลักษณะเป็นคาบสมุทร ด้านตะวันออกจดอ่าวไทย มีที่ราบชายฝั่งกว้างกว่าตะวันตก มีแม่น้ำสายสั้นๆ ด้านตะวันตกจรดทะเลอันดามัน และมีเกาะอยู่ตลอดทั้งสองฝั่งครับ และนี่ก็เป็นลักษณะทางกายภาพในส่วนที่เป็นลักษณะภูมิประเทศนะครับ ต่อไปเราจะมาดูลักษณะภูมิอากาศกันครับ ส่วนลักษณะภูมิอากาศหมายถึงลักษณะสภาพอากาศในแต่ละท้องถิ่น ซึ่งจะแตกต่างกันตามที่ตั้ง ขึ้นอยู่กับความสูงของพื้นที่ ระยะห่างจากทะเล และอิทธิพลของลมประจำ เช่นภาคเหนือ พื้นที่สูงมีภูเขาเป็นส่วนใหญ่ ห่างไกลจากทะเล จึงได้รับอิทธิพลจากลมประจำหรือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือโดยตรง อากาศจึงหนาวเย็นกว่าภาคกลาง ภาคใต้อากาศไม่ร้อนจัด มีฝนตกตลอดทั้งปี เนื่องจากอยู่ใกล้ทะเลและได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นต้น ได้ทราบถึงความหมายของลักษณะทางกายภาพกันไปแล้ว วันนี้เรามีอาสาสมัครจะพาเราไปเรียนรู้เพิ่มเติม ไปพบกับอาสาสมัครน้องพลอยที่จะนำพาเราไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พลอยขออาสาพาเพื่อนๆไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะ เพื่อนๆคะ บ้านของเพื่อนๆ ตั้งอยู่ในชุมชนที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างไรบ้างคะ บ้านของพลอยจะอยู่ในบริเวณที่ราบกว้างใหญ่ มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่าน พ่อบอกว่าแม่น้ำนี้มีชื่อว่าเจ้าพระยา แล้วสภาพภูมิประเทศที่บ้านของเพื่อนๆตั้งอยู่มีป่าไม้ ภูเขา หรือชายทะเลกันไหมคะ พ่อของพลอยบอกว่าเราเรียกสภาพภูมิประเทศต่างๆในแต่ละชุมชนว่า ลักษณะทางกายภาพของชุมชนค่ะ และลักษณะทางกายภาพของชุมชนที่พ่อเล่าให้พลอยฟัง ก็มีหลากหลาย ซึ่งมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนด้วยค่ะ พลอยอยากให้เพื่อนๆได้รับความรู้เกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของชุมชนจากพ่อของพลอย เพราะพ่อของพลอยทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชน ซึ่งเพื่อนๆจะได้รับความรู้โดยตรงนะคะ
สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคน พลอยขอให้พ่อมาคุยกับเด็กๆ เมื่อสักครู่นี้พลอยได้พูดถึงสิ่งแวดล้อมของชุมชน เช่น มีเป็นพื้นที่ที่มีแม่น้ำไหลผ่าน ที่ราบ ป่าไม้ ภูเขา หรือเป็นชายทะเล ลักษณะต่างๆของชุมชนเช่นนี้เรียกว่าลักษณะทางกายภาพของชุมชน ชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ต่างกันก็จะมีลักษณะทางกายภาพของชุมชนที่ต่างกันไปด้วย
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคงจะพอเข้าใจถึงลักษณะทางกายภาพของชุมชนที่คุณพ่อของพลอยได้อธิบายแล้วนะครับ คราวนี้ถึงคิวของน้องๆที่ต้องช่วยกันอธิบายลักษณะทางกายภาพของชุมชนที่น้องๆอาศัยอยู่กันแล้วแหละครับ ช่วยกันตอบคนละนิดคนละหน่อยนะครับ ลักษณะทางกายภาพของชุมชนนั้น นอกจากเป็นการบอกลักษณะของพื้นที่ต่างกันแล้ว ก็ยังมีผลต่อวิถีการดำรงชีวิตของคนในชุมชนนั้นด้วยนะ เช่น ชุมชนที่ตั้งอยู่ใกล้บริเวณชายฝั่งทะเล หมู่เกาะ ก็มักทำอาชีพการประมงน้ำเค็ม จับสัตว์น้ำ ชุมชนที่อยู่ใกล้แม่น้ำ หนองน้ำ บึง ทำให้มีน้ำใช้สะดวกตลอดทั้งปี ก็มักจะทำอาชีพเกี่ยวกับเพาะปลูกพืชหรือประมงน้ำจืด หรือหากเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวเช่น ภูเขา น้ำตก ชายหาด ก็อาจจะมีอาชีพประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้จากวัสดุในท้องถิ่น ขายของที่ระลึก ทำร้านอาหาร หรือบริการต่างๆ เช่น เสิร์ฟอาหาร เสริมสวย เป็นต้น เด็กๆพอจะเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะทางกายภาพของชุมชน กับวิถีการดำรงชีวิตของคนในแต่ละชุมชนแล้วนะครับ น้องๆหลายคนคงสงสัยนะครับว่าลักษณะทางกายภาพมีความสัมพันธ์เฉพาะเรื่องการประกอบอาชีพของชุมชนเท่านั้น หรือมีความสัมพันธ์กับชุมชนในด้านอื่นด้วย เราไปฟังคุณพ่อของพลอยกันต่อดีกว่านะครับ ว่ามีผลด้านอื่นอีกหรือเปล่า เด็กๆครับ สิ่งแวดล้อมหรือลักษณะทางกายภาพของชุมชนที่พ่อได้อธิบายไปแล้วนั้น นอกจากจะส่งผลต่อการประกอบอาชีพของคนในชุมชนแล้ว ยังส่งผลในด้านอื่นๆอีก เช่น ในชุมชนที่มีลักษณะทางกายภาพเป็นภูเขา ก็จะมีอากาศที่หนาวเย็น ในขณะที่ผู้คนที่อาศัยอยู่บนพื้นที่ราบ หรือใกล้ชายฝั่งทะเล จะมีลักษณะภูมิอากาศที่ร้อน หรืออบอุ่นกว่า ทำให้มีการแต่งกายที่จะสามารถให้ความอบอุ่นได้ นอกจากนี้ชุมชนที่อยู่ใกล้แม่น้ำก็จะสร้างบ้านที่มีใต้ถุนสูงเพื่อไม่ให้น้ำท่วมบ้านเป็นต้นนะเด็กๆ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
น้องๆครับวันนี้เราได้รับข้อมูลจากคุณพ่อของพลอยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเรานำความรู้ที่ได้รับนั้นมาทำกิจกรรมใช้เดี่ยวเพราะเราคู่กันกันดีกว่าครับ โดยให้พิจารณาโจทย์ในแต่ละข้อแล้วลากคำตอบที่อยู่ในช่องตัวเลือกมาใส่ในช่องว่างแต่ละข้อให้ถูกต้องนะครับถ้าพร้อมแล้วก็อย่ารอช้าลงมือทำเลยครับ
1. ชุมชนที่อยู่ใกล้ทะเลมักประกอบอาชีพ ประมง 2. ลักษณะทางกายภาพของชุมชนมีผลต่อ การประกอบอาชีพ 3. ชุมชนที่ตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำมีใต้ถุนสูงเพื่อป้องกัน
น้ำท่วม
4. อากาศไม่ร้อนจัดมีฝนตกเกือบตลอดทั้งปี ภาคใต้
เรามาดูเฉลยกันนะครับ ชุมชนที่อยู่ใกล้ทะเลมักประกอบอาชีพประมง ลักษณะทางกายภาพของชุมชนมีผลต่อการประกอบอาชีพ ชุมชนที่ตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำมีใต้ถุนสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมในหน้าฝน
ภาคใต้ อากาศไม่ร้อนจัด มีฝนตกเกือบตลอดทั้งปี
วันนี้ได้รับความรู้กันไปแล้วนะครับว่าชุมชนคืออะไรและในครั้งหน้าเราจะมาศึกษากันว่านอกจากลักษณะทางกายภาพของชุมชนจะส่งผลต่อการประกอบอาชีพของคนในชุมชนแล้วยังส่งผลต่อวัฒนธรรมในแต่ละชุมชนอีกด้วยซึ่งครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องลักษณะทางกายภาพของวัฒนธรรมและชุมชนรอพบกันในครั้งหน้านะครับครั้งนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ